ฉันรู้เธอมีอดีตในใจ ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยลืมมัน ฉันรู้ว่าเธอยังผูกยังพันอยู่กับเขา ที่ต้องร้างลากันไป ฉันรู้ที่เราได้อยู่กันมา ฉันรู้ว่าเธอไม่รักกันเท่าไร ฉันรู้และทนเก็บกดลงไป อดทนไว้ ก็เพราะรักเธอเท่านั้น อยากคืนเธอ ให้เข้าไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ ไม่ต้องทน ทรมาน อยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร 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 อยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร
ครับขอต้อนรับน้องโบสุนิตาลีติกุลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
โอ้ย
โหน้องโบร้องเพลงเพราะจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ขอชมอีกสักทีหนึ่ง
ดีไหม
ไปด้วยกันไหม
เป็นเป็นเพราะแก้มยุ้ยหรือเปล่า
ก็อันนี้เป็นที่เก็บลม
ที่เก็บลม
ก๊อกสองก๊อกสอง
อ๋อ
ก๊อกสองจากกำบังลมต่อจากกำบังลมก็มีอันนี้
ใช่ค่ะใช่
อย่างนี้อีกหน่อยก็ไม่ต้องร้องเพลงจากปอดละจากแก้มไปแล้วกัน
ใช่ค่ะ
จากแก้มไปเลย
ใช่โดยเฉพาะน้องโบนี่รู้สึกว่าจะมาเป็นนักร้องโดยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการอย่างที่เขาเป็นเป็นกันเช่นเคยเป็นนางแบบเป็นละครอะไรมาน้องเพียวเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
โดยตรงไดเรก
โดยตรงใช่แล้ว
อยู่บ้านอัดเทป
ใช่ค่ะร้องเพลงก็วิทยุเครื่องหนึ่งก็เสียบไมค์
ลอง อ่าให้น้องโบเล่าดีกว่าเอารายละเอียด
นะคะ
วิทยุตั้งปึ้ง
ปึ้งเสียบแจ็คปัง
อย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะว่าพี่รู้ว่าหลายคนมาถาม
ยังพี่ยังยัง
หลายคนถามแบบนี้เยอะ
อ่ะฮะแล้วต้อง
ลองดูลองดูอีกทีไงโปรโมทหน่อย
ต้องมีม้วนคาราโอเกะเป็นเทปใส่ด้วยข้างหนึ่งข้างซ้ายอัดข้างขวานั่ง
อืม
ครับ
ร้อง
ครับ
กับโต๊ะอย่างเงี้ยนั่ง
ร้องเพลงของใครบ้างครับ
โดยโดยตอนนั้นจุดประสงค์ทำเพื่อสนุกหรือเพื่ออันนี้เลย
สนุกก่อนตอนแรกสนุกก่อน
สนุกก่อน อ่าแล้วเพลงของใคร
แล้วคราวนี้พอมีพี่ชายที่พอจะเป็นลู่ทางให้ได้บ้างก็เริ่มที่จะทำเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาอัดเทปแบบว่าเพลงหนึ่งสี่ห้าเทคกว่าจะผ่านอะไรเงี้ยโดยใช้
อ๋อพี่ชายพี่ชาย
พี่ชายทำคอนเสิร์ตอยู่
ลู่ทางคืออะไรอ๋อทำคอนเสิร์ต
ทางทางใต้ก็แสดงว่าเขาจะต้องรู้จักกับค่าย
เพลงบ้างอ๋อนั่นเป็นสะพานอันใหญ่โตอันหนึ่ง
ค่ายเพลงเยอะอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ตอนที่อัดนั่งอัดทำอยู่เงี้ยน้องโบร้องเพลงของใครบ้างครับ
แล้ว
เพลงของ พี่ชาพี่ตินาพี่ใหม่พี่มิ้นท์มาริวันพี่ร้องหมดของผู้หญิงใช่ค่ะ
นักร้องหญิงของแกรมมี่ทั้งนั้นเลย
ทำไมต้องค่ายนี้ล้วนๆเลยหรือว่ามันจังหวะมันชอบ
ชอบพี่เป็นความชอบส่วนตัวคือว่าชอบชอบหลายๆอย่าง
อ๋อดี อือฮึ
ชอบตัวนักร้องด้วยไง
ก็คือเอานักร้องหญิงของแกรมมี่มากที่สุดเลยที่มาลองร้องและพี่ชายก็ได้นำมาให้
ค่ะใช่ โบเขียนจดหมายไปบอกเขาว่าเนี่ยหนูอยากเป็นนักร้องมากหนูอยาก
เขียนจดหมายไปหาพี่ชาย
เขียนจดหมายไปหาผู้ชายคือว่า
ตอนนั้นพี่ชายอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หาดใหญ่ค่ะอยู่สงขลา
อ๋อ ครับ
โบก็เขียนจดหมายไปขอที่จากคุณแม่มา
ครับ
เขียนไปหนูอยากเป็นนักร้องค่ะเนี่ยหนูอยาก
อือฮึ
ไปร้องค่ายเนี้ยหนูรู้แต่ชื่อบริษัทแต่หนูไม่รู้บริษัทเขาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ เขาก็มาติดต่อกลับหนึ่งปี
ตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้า
เริ่มทีเดียวเขียนจดหมายนี่สิบหก
สิบหก
สิบหกมาสิบเจ็ดนี่ได้เจอกันเพราะมีการนัดทานข้าวกันกับครอบครัวในบ้านซึ่งโบไม่ได้เจอเขามาเป็นเวลาแปดปีแล้ว
เอ่อ เอาเป็นอย่างนั้นไปอีก
เอาถอยไปอีกนิดได้ไหมน้องโบถอยไปตั้งแต่ตอนที่ว่าตอนนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็
อะ
อ่ะเดี๋ยวลองอัดเทป
อือฮึ
จะเป็นนักร้องค่ายแกรมมี่เนี่ยตอนนั้นคิดยังไง
ตอนนั้น
ตอนนี้ไปอ่ะละอ่ะเอาคาราโอเกะเลยอ่ะ
ตอนนั้นคือมีการติด
อ่ะซื้อเทปเลย
ตรงนั้นเนี่ย
ติดตอนนั้นมีการติดต่อกันแล้ว ติดต่อกับพี่แดงปรีชาภาคอุทัย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เดอะแดงของเรานี่เอง
มีการติดต่อกันแล้ว ใช่แล้วเสร็จแล้วก็
ฮะ
เดินแดง
เขาก็บอกมาว่า เขาก็บอกมาว่าให้ร้องเพลงมาประมาณสามสี่เพลง
ตอนตอนตอนนั้นไปเจอพี่แดงได้ไงครับ
พี่ชายเป็นคนเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้แล้วพี่สาว
อ่าเป็นงั้นไป
อ๋อ
ก็โทรติดต่อไปแบบ
อืม
ครับ
แล้วก็บอกว่าให้ร้องเพลงมาประมาณ สามสี่ เพลงนะคะอะไรอย่างเงี้ยโบก็จัดการร้องซึ่งโบไม่ได้ร้อง สามสี่ เพลงที่เขาบอก
โบร้องไปเต็มม้วน
โบร้องไปใช่เพราะโบกลัวจะไม่ได้
โอ้โห อืมกลัวจะไม่ได้ก็เต็มเหยียดเลยอ่ะ
ใช่ไหม อ่ะฮะ
เอาไปทุกสไตล์
อ่ะ
ทุกอย่างมีหมดครบ
ครบ
เสร็จแล้วก็พอมาถึงนานไหมกว่าเขาจะตอบกลับมาฮัลโหลหนูได้แล้วนะมานี่สิ
อ่าไม่นานค่ะ
เหรอฮะ
คือโบจะเอาเป็นคนเอาเทปเดินไปให้ที่บริษัทเอง
โอ้
จนได้มาเทสเสียงอีกทีหนึ่ง
เทสเสียงกันเรื่อง
เพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าโบร้องเอง
เหรออือฮึ
ใช่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็พอดีห้องไม่ว่างก็เลยอีกสองวันมาร้องละกัน
โอ้กับ
ให้เวลาไปซ้อมสองวัน
แหมมันจวนเจียนนะ
มันจวนเจียน
คนจะดังอ่ะ
คนจะดัง
แหม
มันแบบ
ให้เวลาไปซ้อมสองวัน
ก็ทำการบ้านปุ๊บอีกสองวันไปใหม่
ไปใหม่ไปร้องให้เขาเห็นให้เขาได้ยิน
ปั๊บ ใครเห็นครับอันนั้น
เยอะมากค่ะหลายคน
พี่ดี้พี่อะไรมีไหม
อาดี้ก็เห็นอาดี้เห็นน้าเหม่งก็ยืนร้องอยู่ก็เอ้ยไม่ใช่โบยืนร้องแล้วน้าเหม่งก็เห็น
เออ
<laughs> น้าเหม่งไม่ได้ร้อง
ทุกคนเห็นหมดแหละ
ทุกคนที่เดินผ่านมาจะเห็นหมดว่าโบร้องเอง
เออ เขาคงเขาอาอย่างนี้เลยไหมมีแบบ
อาไหม
ไม่อาค่ะเขายืนดูเฉยๆ
ไม่อา
<laughs> อาทำไม อาทำไมอ่ะ
ไม่อาอาในที่นี้ของพี่คือแบบว่าโอ้โหน้อง
อืม
คือคือเราฟังครั้งแรก ในละครกล้องเนี่ย
โอ้ยดีทีเดียว
เราเราเราในในส่วนในส่วนตัวพี่พี่ก็แบบว่าอา
ละครกล้อง อา
พี่ยังอาเลย
อาคือแบบอุ้ยดีจังใครอ่ะ
อ๋อต้องบอกว่าอา
อะไรเงี้ยอ่า อาคืออุ้ย
อา
ตกใจไง
อะไรเงี้ย
อุ้ย
ตกใจ
สับใหม่สับใหม่เอาไปขยายไปขยายเออ
ได้เอาไปใช้บ้างได้เอาไปใช้บ้าง
ลองไปใช้ดูนะเรา
เออเราใช้ดูนะ
ค่ะได้ได้
ไม่คิดตังค์
ก็ก็อา หลังจากนั้น
โบได้จากพี่มาอ่านแล้วนะโบดูรายการพี่มา
คำว่าเศร้าเนี่ย
อึ้งโต
อึ้งโต
อ๋ออึ้งโต้โอ้ย
อันนั้นเก่าอันนั้นเก่าละ
อ่าโอเค
นานแล้ว
งั้นอาไปอีกคำหลังจากหลังจากวันนั้นก็รู้สึกว่าจะใกล้เซ็นสัญญายัง
ใกล้แล้วค่ะก็หลังจากนั้นก็มีการ test เสียงกันผ่านก็มา test ภาพ
มี test ท่าเอ่อภาพทำยังไงฮะ test ภาพ
ก็คือเอาเพลงที่เราร้องอันนั้นแหละค่ะ
แล้วมา performance
มา sync มา sync เองว่าเป็นเพลงของเราก็มานั่งร้องทำสวยทำอะไรกันใช่ค่ะ
อืม ตรงห้องสตูอะ เล็กสั้นๆนั่นนะเออเว้ยทำได้
ใช่ใช่ก็อันนั้นก็ ผ่านไปก็ดี
ก็โอเคผ่านไปแล้วก็ฮัลโหลช่วยมาเซ็นหน่อย
ใครโทรไปที่บ้าน
ไม่มีใครโทรนั้นโบมาร้องเพลงเล่นๆที่แกรมมี่ก่อน
มามาเล่นๆด้วยความอยากมาอีกอ๋อสนุก
มาเดินเล่นเพราะโบจะสนิทกับคนง่าย
อ๋อใช่เพราะรู้สึกตอนตอนนั้นเริ่มร้องประสานให้คนอื่นยังยัง
ยังค่ะยังไม่มีการเรียนไม่มีอะไรยังไม่ได้เซ็นสัญญาก็
ยังโอเค โอเค ฮะ
วันนั้นไปร้องเพลงเล่นๆรู้จักกับพี่ sound engineer สนิทกันเลยก็ไปเล่นๆกันพอดีอดี้เดินขึ้นมาตรงห้องโปรดิวเซอร์พอดีก็เฮ้ยเรียกโบมันนี่สิอะไรอย่างเงี้ยโบก็ออกไปนึกว่าเขาจะใช้ทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไปถึง
ซื้อน้ำซื้อข้าว
อ่าไปหยิบนู่นตรงนู้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ก็บอกว่าไม่ต้องร้องแล้วนะเนี่ยรับเข้าบริษัทละ
<laughs> อ่าโอเคโอเค อืมดีใจ
เซ็นสัญญาเลยไหมครับวันนั้น
ยังค่ะมีการบอกกันดีใจอ่ะ
ดีใจไหม ดีใจมากขนาดไหนทำอะไรมั่งสั่งอย่างแรกกลับบ้านโทรศัพท์
ก็อึ้งอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
กระโดด
อึ้งโต
เลยอึ้งโต
อ๋อ
อึ้งโตเลย
อึ้งโตก็นั่งอยู่นั้นก็แบบว่าได้แล้วเหรอคะ เหรอเหรอคะประมาณว่าอย่างเงี้ยพี่อาการนี้เลยแล้วเขาบอก
อืมอาสิเขาเรียกอาอย่างเงี้ยเขาเรียกอา
อาอาอา
เออ
แล้วดีถามบอกแค่นี้เหรอเอออย่างเงี้ยดีใจแค่นี้บอกว่า นึกในใจแบบ
แล้วอดีกาให้หนูยังไงคะทำไมหนูไม่
อ่าจะจะเอาแค่ไหนเหรอคะนึกในใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูก็แค่นี้หนูไม่ไม่กระตกกระตาก
เออ เออ เออก็ดีใจ
แล้วหลังจากนั้น
ก็มีการนัดมาเซ็นสัญญากัน
เราเซ็นสัญญาจากนั้นทำเริ่มทำอัลบั้มของตัวเองยัง
โหเรายังเขายัง เดี๋ยว
ยังอีกค่ะ
ประสานก่อนประสาน
ยัง
ประสานเสียงได้ร้องคอรัส
เดี๋ยวเออเข้าเรื่องประสานแล้ว
ครูแหม่มจะพาไปเพราะครูแหม่มร้องคอรัสอยู่
ฮะ ใช่
ก็จะพาไปร้องงานแรกก็จะเป็นของพี่ก๊อตในชุดเพราะใจไม่เหมือนเดิม
ไปเป็นลายประสานเสียงผู้หญิง
เซิร์ฟเซิร์ฟสองเพลงในอัลบั้มนั้น
แล้วหลังจากคนนั้นแล้วร้องให้ใครครับ
ก็มีของ พี่มิ้นท์มาริวันนะคะแล้วก็มีของพี่ปั่นชุดไปกันใหญ่มีนัทมีเจสันมีหกสองสิบ
อืม อ๋อ
ครบ
สอง
แล้ว ได้เริ่มเข้ามาทำอัลบั้มของตัวเองยังหลังจากเรารับประสานให้คนอื่นคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆเริ่มมีคุยกันแล้ว
ได้เริ่มมีการคุยกันบ้าง ได้คุยกับอาเต๋อเป็นคนมานั่งคุยกับโบว่า
ตอนนั้น อืมครับ แล้ว ยังไงฮะ
เป็นยังไงอยากชอบแบบไหนทำแนวไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าลองล็อกไหมอะไรอย่างเงี้ยโบก็ดีค่ะโบชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเพราะไปคุยกับพี่ปอน
ทำไมถึงชอบร็อกครับ
ทำไมถึงชอบโบ อธิบายยากคือว่าโบเป็นคนที่ เป็นโรคเครียดโดยส่วนตัวนะคะมีมันจะมีแบบว่าเครียดเก็บกดอะพี่พี่เคยเป็นป่ะโบไม่แน่ใจนะแบบ
เคยเคยตอนเช้าสามโมงเช้าสิบเอ็ดโมงหายเออแล้ว
อ่ะ <laughs> เป็นเวลาด้วยเหรอแต่ของโบจะเป็นแบบว่า เวลาโมโหโมโหมาฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยโบจะรู้สึกสบายแบบผ่อนคลายไม่ต้องแหกปากเองมีคนแหกปากให้
อืม อืมชอบร็อก
ใช่ค่ะ
ก็ทำร็อก
ก็ประชุมกันเป็นสรุปมาเป็นอะคูสติกร็อก
ก็เจอ เจอพี่ธนาเป็นโปรดิวเซอร์
เจอพี่ธนาลาวสุดพี่ปอนค่ะ
เมื่อเราพูดถึงคุณธนาแล้วนะก้องวันนี้เราก็ไม่ได้มีน้องโบมาคนเดียวโปรดิวเซอร์เข้ามาด้วย
อุ้ยดีทีเดียว
ช่วงนี้เราเชิญเชิญมาคุยเอาไหม
เอาสิ
ขอต้อนรับคุณธนาลวสุดครับ
เชิญครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ปอนสวัสดีค่ะ
นั่งไหนดี
เรียนค่ะ
เราเราก็ชิงเรียกพี่ไปซะแล้วเพราะว่าแกก็คงเป็นพี่เราจริงๆผมเห็นเห็นที่ในสมัยตอนอยู่วงไฮ
อ่า
ไฮดราไฮดรา
ดราอะไรต่างๆมา
อ่า
เล่นกีตาร์เก่งมาก
น่าดีทีเดียว
ขอบคุณนะ
ดีทีเดียวครับ
เป็นไงครับทำงานกับน้องโบสนุกไหมครับ
อ่า สนุกฮะเพราะว่าเอ่อ
คิดนาน
ได้เจอ คิดนานพูดให้ดีๆ คือเวลาที่ได้เจอกับเด็กๆที่อ่ามีความสามารถสูง
สนุก
ครับ
ก็ผมพูดได้เลยนะว่าเอ่อเป็นเด็กที่มีความสามารถในการร้องเพลงสูงมาก
ครับ
ใช่
นะฮะมันก็ทำงานสนุก
อื
นะฮะเราสามารถที่จะเอ่อเล่นอะไรได้มากมายใช่ไหมมีไอเดียต่างๆเนี่ยสามารถที่จะบอกให้นักร้อง
ม ครับ ครับ
เขาทำแล้วก็ทำได้ดี ซึ่งสำหรับเอ่อนักร้องซึ่งอายุขนาดนี้นี่ถือว่าแบบเก่งมาก
อ่าหา
ใช่
หาตัวจับลำบาก
เห็นด้วยครับ
ผมเห็นด้วยไหมฮะ
ปัญหาล่ะฮะ
ปัญหา
ปัญหามีไหมฮะในการ
สำหรับโบเหรอฮะตอนที่เอ่อทำงานในห้องอัดตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดเลยเขา
อ่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นฮะ
เงียบมากอืม
เก็บกดเหรอฮะ
ดูโงเฮงแล้วไม่ค่อยพูด
พูดน้อยค่ะเป็นคนพูดน้อย
พูดน้อย
คือดูๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยนะเวลาที่จะเจอผู้ใหญ่เขาจะแบบเขาจะเงียบ
ครับ
ถ้าไม่ถามอะไรก็เงียบอยู่อย่างนั้นนะ
ฮะ ฮะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่พูดอะไรให้ให้ตอบก็ไม่ตอบ
อืม
ถามคำตอบคำ
เอาเท่าที่จำเป็น
เหรอ
เท่าที่จำเป็นนั่นเองครับ
คุยเท่าที่จำเป็น
โหแล้วพี่พี่ธนาไม่ไม่เกรงเหรอว่าเอ๊ะนักร้องเราเงียบๆนี่ยังไง
ใช่
อ่าทีแรกก็คิดอยู่เหมือนกัน
เกรง
เอ๊ะจะยังไง
จะยังไง
คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ใช่ไหมก็พยายามชวนคุย
อือฮะ
นะฮะชวนคุยก็ทำให้ได้รู้ไอ้อะไรต่างๆเยอะแยะว่าเอ่อความจริงแล้วเนี่ยโบเนี่ยชอบอะไรบ้าง
ครับ
อ่าคุยแล้วก็ตกใจเหมือนกันที่ว่าเขาชอบเพลงร็อก เพราะว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยไม่คิด
อืม ออกออกพ็อกหน่อย
ไม่เหมือนใช่
<laughs> คือค่อนข้างจะเรียบร้อยไงฮะ
เออ ครับ
ก็เพิ่งจะได้รู้ว่าแบบชอบเพลงร็อกเพราะเก็บกด
<laughs> เออดีดีดี
อืม
เหมือนพี่เหมือนกันแหละ
เลยใช่อ่ะ
<laughs>
แล้วน้องพูดถึงโปรดิวเซอร์ไหมครับเป็นไงบ้าง
อ่าพี่ปอนก็เป็นคนที่ในการคุมจะค่อนข้างเคี่ยว
เคี่ยวอันนี้อัน
เอ้า
เคี่ยว
นี้ดีนะน้องเคี่ยวเนี่ยดี
เคี่ยวในความรู้สึกโบดีนะคะพี่ปอนคือแบบว่า
ดีมากเออ
แล้วโบจะชอบคนที่เจอคนที่เคี่ยวกับงานเพราะรู้สึกว่างานมันจะออกมา
ใช่ ใช่
ดี
ได้เนื้อที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจะ
ใช่ใช่
แล้วเป็นไงฮะออกมาดี
ค่อนข้างชอบ
ออกมาดีทีเดียวนะครับ
น่า
ชอบค่ะที่โบที่ออกมาก็ชอบแล้วก็เป็นคนที่ถ้านอกเวลาทำงานก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งคุยเล่นตลกมีมุกอะไรให้ขำได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาทำงานก็จะซีเรียสเล็กน้อย
อืม ใช่เล็กน้อยใช่
ค่ะ แต่ก็จะไม่ไม่ดุเลย
อืม
จะเข้าใจว่า อ่าในสถานการณ์ที่เราร้องอย่างนั้นเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาจะถ้าถ้ามันดุใส่กันหรือพูดอะไรใส่กันนี่มันรู้สึกว่ามันจะเครียดและทำให้ไปกันใหญ่
ครับ ใช่เพราะ
เพราะฉะนั้นสบายๆดีกว่า
อืม
อ่าแต่ถ้าถ้าเครียดมันก็จะยิ่งร็อกเข้าไปอีก
อืม
อ่ามันก็จะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ค่ะ
อืม
น้องโบนี่นอกจากตัวเองจะเป็น artist เต็มที่แล้วอย่างที่พี่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วคุณพ่อก็เป็นนักดนตรีด้วยใช่ไหม
ใช่คุณพ่อเป็นนักดนตรีตอนตอนประมาณคุณพ่อวัยรุ่นอยู่เนี่ยก็เป็น
อืม
นักร้องนำกับมือกีตาร์มีวงเล่นกับเพื่อนในผับอะไรตามสมัยเขา
อืม แล้วคุณพ่อได้ให้อะไรบ้างไหมเคยเคยร่วมงานคุณพ่อคุณพ่อร้องเพลงกับคุณพ่อหรือว่าเราได้อะไรจากจากตรงนี้กับคุณจากคุณพ่อบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณพ่อเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะไม่รู้ด้วยว่าโบร้องเพลงได้
อ้าว อุ้ย จริงหรือเปล่า
จะมารู้ก็ตอนที่บอกว่าโบเซ็นกำลังจะเซ็นสัญญาให้คุณพ่อมาช่วยเป็นผู้ปกครองเท่านั้น
อ๋อนี่คุณพ่อไม่รู้เรื่องตลอดเลยเหรอว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มารู้อีกทีตอนเซ็นสัญญาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อรู้มาก่อนไหมว่าน้องโบร้องเพลงได้ขนาดนี้
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไม่เคยร้องให้ฟังไม่เคยเอาเทปที่อัดคาราโอเกะอะไรเนี่ย
รู้อีกทีคุณพ่อก็อาไปแล้ว
ก็อาไปแล้ว
อาไปเลยเห็นจากในทีวีนี่อาวันนี้นอกจากเราจะมีโปรดิวเซอร์ของน้องโบมาแล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทมาด้วย
หาเลยหาเลย
เย่
อยากเชิญเพื่อนสนิทเข้ามาเอาหน่อยไหม
ไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันนะ
ไป
เอาเพื่อนมาด้วยนะอ้าวครับขอเชิญคุณเอก
โอเค
ยู เอส ที ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
นี่
เราจะเล่นกันไหมฮะ
เอ่อครบแล้วฮะ
ครบไหมฮะ
ขาครบไหมคะ
อ่ะนี่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก
อ่า
ก็สนิทที่สุด
ฮะ
เหตุที่เป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่าแก้มยุ้ยเหมือนกันนะไม่
อย่างไร
อ่า
เกี่ยว
อ่าเราแพ้เขาครับ
แพ้
อ่าแต่เขาตุยกับโบตรงนี้
ฮะตอนนี้
ใช่ไหม
สองลูกเขามีสองลูก
เขามีสองลูกโบมีลูกเดียวแต่ลูกใหญ่
ได้ได้ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวอีกสองวันผมมาใหม่ แล้วแล้วยังไงครับถึงสนิทกันได้ลองพื้นๆดิ
ก็คือมาโบจะเข้ามาก่อนเขานิดนึง
แป๊บหนึ่ง
คือโบจะสนิทกับพี่ข้างในใช่ไหมคะโบก็เอา
อืม
ใบกรอกใบสมัครศิลปินเนี่ยไปให้เขา
ไปให้เอก
ซึ่งตอนนั้นเขาจะเข้าใจถนัดเลยว่าโบเป็นพนักงานของแกรมมี่
อืม พนักงานแน่นอนเลย
พนักงานที่นั่น
จากหมูเฮงตอนนั้น
อ่า จากราศีในตอนนั้น
<laughs> ตอนแรกเขาผมยาวสวยนะพี่
ผมยาวสวย
อืม
อ้าวตอนนี้ก็ยังสวยอยู่
หน้าใส
นี่ก็สวยอยู่
นะ
อ่ะอันนี้สวยขึ้นไงฮะ
นะทำไมกัน อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ก็เขาก็จะเข้าใจแล้วก็ถามถามมากถามมากกว่าคนอื่นที่เขามานั่งอะพี่พี่ครับมันเดี๋ยวมันจะร้องไงพี่ครับเดี๋ยวผมจะต้องร้องอะไรพี่พี่โอ้โหถามเยอะมากเขาเรียกโบพี่ตอนนี้เขาแก่กว่าโบด้วยซ้
อ๋อ อ่าจะตายตาย
อ่ะแก่แก่กว่าโบปีหนึ่งฮะก็
ำปีหนึ่ง
เอ่อ
คือตอนนั้นมาใหม่ๆนี่จะไม่รู้อะไรเลย
ตอน ยู เอส ที ยังไม่ได้เริ่มเรียนร้องเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้น
ยังไม่ครบกลุ่ม
แกกับโบปีหนึ่งโอ้ยก็อ่อนกับพี่
ก็คือเขาแก่กว่าโบปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีเดียว
โอ้ย โอเค
เอ๊ะยังไง
โอเค ก็ตอนนั้นจะไม่รู้อะไรเลยก็คือนึกว่าเขาเป็นพี่ที่นั่นฮะเราก็แบบสู่ฮกสู่ฮกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
สู่หก
พี่ฮะพี่ฮะพี่สวัสดีครับอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถามเขาว่า เออตรงนี้ทำไงร้องไงอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแนะนำนะครับแต่ตอนนั้นเขาก็แบบมองมองอีตานี่อะไรเนี่ยมาเรียกฉันพี่เลย
อ่ามีมีคอมเมนต์คอมเมนต์เล็ก
อะไรเงี้ยเขาจะพูด
หรือว่าจุ้ย
น้อย เออ
จุ้ย
ยัง
นิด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 
นิดๆแบบว่าเออ
อ่าไม่
นิดเออแบบ
เรียกเรียกเราพี่
ไม่ไม่ไม่มีโบไม่มีไม่มีไม่มีถามก็ตอบแต่คือประมาณถามเยอะจังคนนี้อะไรคนอื่นเขาไม่เห็นถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ วางมาดวางมาดวางมาดพนักงานนิดหน่อยเหมือนกัน
ก็มีนิดนึงเป็นเพราะพี่เขาฝากมาใช่ไหมคะก็ต้องทำหน้าที่หน่อย
อ่า เออใช่ใช่ก็เลยสนิทกัน
แล้วเขาก็เขาแนะแนะนำนะครับเวลาร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อ
ตรงนี้ลูกคอเยอะไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยช่วยกัน
เหรอฮะ
อย่างเวลาโบเข้าไปซ้อมเขาก็จะบอกว่าตรงไหนไม่ดีอะไร
อืม
ผัดผัดกันบอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเริ่มสนิทกัน
แนะนำกันไปพอดี ได้มาเรียนด้วยกันเรียนร้องเพลงด้วยกันก็
คือเรียนร้องเพลงใช่
ได้เรียนด้วยกัน
เลยทำให้สนิทกันแล้วโบจะหลงด้วยเสียงเขาเนี่ยเยอะมากเพราะเขาจะพาโบเพี้ยนบ่อย
อ๋อ
อ้าว
ใช่พาโบเพี้ยนบ่อย
หลงไปเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่
จำผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ผิดพี่เขาจะแบบว่านั่งข้างตลอดไงนั่งมานั่งเรียนจะนั่งแบบว่าเสียงเขาจะร้องอ่านดังอ่านโน้ตดัง
อ๋อใช่อาจารย์นิ่มเหรอครับ
อ่า
แล้วเราจะมีแบบโดมี่โดมี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีไงพี่แล้วเขาจะชอบหลงแล้วโบก็จะหลงตามเขาอย่างเงี้ย
อ่า
เหรอ
อ๋อก็เลยแบบ
มันหลุดคนนึงมันก็จะหลุดหมดทั้งกลุ่ม
แล้วมีแล้วมีแบบ
ไม่แต่ว่าอยู่
เธอ
มีพี่มีโวยมีโวย
อ่าเห็นไหมต้องมีโวยสิ
อยู่ใกล้เขานี่ร้องเพลงเก่งขึ้นฮะเพราะว่า
อ่า
เขาแจกน้ำทิ
อ่า
อ่า
พย์ตลอดเลยฮะ
อะไร
น้ำลายสิ
มันจะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะนั่นมันนั่นมันไก่หรอก
อ่าเพราะว่ามันจะมีท่าแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรออกกำลัง
นั่นไก่หรอก
กำบังลม
เอ่อกำบังลม
อ่ากำลังลมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
ไม่มีไม่เพราะเขาจะอยู่กับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเขาอยู่ข้างๆเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนั้นโบอยู่ที่ห้องนึงหรอกตอนนี้
โอ้ยแล้วต้องเอาน้ำลายแล้วเอ้ยน้ำผ้าเช็ดผ้าเช็ดผ้าเช็ดโอ้ย
ประมาณ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อ อ๋อวาล์วรั่วเหรอครับมันออก
ไม่มี
ไม่ใช่พี่
แก้วแก้วมันเก็บไม่อยู่ครับ
อ๋อ
อยู่ค่ะ
พูดเล่นครับพูดเล่น
อ่ะแล้วของเอกมีอะไรบ้างอะ
ก็ของเอกเขาจะเป็นเกี๊ยมเกียมอะพี่
เกี๊ยมนี่เป็นไงอาการ
เกียม
เกียมแปลว่าอะไรฮะ
เกี๊ยม
ในกลุ่ม ยูเอส
คล้ายอาไหม
ทีนี่จะไม่คล้ายพี่
พี่น่าจะรู้นะเกียร์อะไร
ไม่คล้ายนะเกี๊ยมนี่เป็นไง
เกียมนี่มันจะแบบ
แกล้ง
งกอะ
อ๋อเคียมเคียมงกเหรอ
เกี๊ยมอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไปทานข้าวด้วยกัน แล้วเสร็จก็บอกว่าประมาณจะจ่ายตังค์ละ
อ่า
เขาบอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโบจ่ายเพราะโบจะไม่ชอบไม่ชอบคนอื่นมาเลี้ยงก็จะจ่ายจ่ายเขาแบบเฮ้ยเดี๋ยวเอกจ่ายเองจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราจ่ายสรุปโบแย่งจ่ายได้ในวันนั้นก็บอกเออดีเว้ยวันหลังมากับโบไม่พกตังค์เว้ยอะไรอย่างเงี้ยจะมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
เออ อืม อ่า อ่า ครับคุณผู้ชมครับก็เอก ยู เอส ที ไม่ไม่งกเลยครับไม่ไม่ไม่งก แย่งใจครับ ก็แสดงว่าสองท่านนี้ก็สนิทกันมากนะครับ
อะไรกันทีเดียวอ่ะแล้วกับ
ไงเขาสนิท
ยู เอส ที คนอื่นๆ
ก็สนิทค่ะแต่กับเอกก็จะโทรคุยกันบ่อยมีปัญหาอะไรก็โทรไปถามบ้าง
ก็สนิท อืม
อ๋อเหรอฮะก็ดีขอให้สนิทกันต่อไปดีทีเดียวครับวันนี้ทางรายการก็รู้สึกดีใจที่ได้มีแขกรับเชิญมาเยี่ยมในวันนี้นะครับซึ่งพิเศษหมดทั้งสามท่านเลยเสียงปรบมือให้คุณโบสุนิตาลีธิกุลครับ
เป็นพี่ที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณปอนธนาครับโปรดิวเซอร์ แล้วก็น้องเอก ยู เอส ที
ก่อนที่จะจากตรงนี้ตะกี้น้องโบร้องเพลงก่อนที่จะเข้ามานั่งคุย
มีอีกเหรอ
มีอีก
โอ้โห
มาไฮไนท์มามาทีร้องเพลงเพลงเดียวได้ไงอ่ะ
จะเยอะไปเปล่า จะเยอะไปไหม
ไม่เยอะนะเขาร้องเพลงเพราะอะไรอยาก
ไม่เยอะนะอ่ะโอเคโอเคอ่ะเรา
สองเพลงเองพี่
ฟังอ่ะ
โอเคโอเคน้อง
โถ
เดี๋ยวพบกับน้องโบ
โบว่าไง
อีกสักเพลงหนึ่ง ด้านนี้เลยครับ
รู้ดีว่าเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว รู้ดีแค่มองด้วยสายตา รักเราดูมันจะเกิดปัญหา ไม่เหมือนวันวาน ฉันเคยมีความอบ นเสมอ ฉันเคยมีเธออยู่ใกล้กัน แค่เพียงว่าเธอได้เจอคนนั้น ก็รู้ทันที ไม่มีอีกแล้วฉันเข้าใจ ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วที่ฉันเคยมี ที่เคยใกล้เธอ ฉันมีเวลาที่ยังเหลือสักเท่าไหร่ บอกได้ไหม ให้ฉันเตรียมใจ ฉันมีใจเธอที่ยังเหลือสักเท่าไหร่ จะเตรียมหัวใจ เมื่อไม่มีเธอ